คุณเชื่อเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดไหม ดึงดูดนางฟ้าให้มาพบกับคุณวันใหม่
เป็นความลงตัวที่ครบรอบ 30 ปีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะเขาบอกว่าอยากให้ศิษย์เก่ามารวมกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งผู้หญิงผมยาวเยอะเราก็ไปตัดผมกันและอีกอันหนึ่งก็คือช่วงนั้นไปบวชพอดีที่เสถียรธรรมสถานออกมาก็จะไม่มีผมแล้วพอเราไม่มีผมเนี่ยผู้หญิงก็ขาดความมั่นใจนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นมารวมกันทำวิกให้ผู้ป่วยมะเร็งดีไหมโดยการเราจะตัดผมรวมกันแล้วก็ไปส่งบริจาคให้หน่วยงานราชการที่เขารับ ปรากฏว่าพอเราตัดผมกันเสร็จรวมเพื่อนมาได้ประมาณเกือบ40 คนนะคะ สถานที่ราชการปิดหมด สัญญากับเพื่อนไว้แล้วพาไปตัดผมก็แล้วแล้วผมที่มีอยู่เนี่ยจะทำยังไงก็เลยเริ่มไปหาข้อมูลแล้วก็หาสถานที่ทอวิกค่ะ จากนางฟ้านางฟ้าคือผู้บริจาคทั้งหมดเนี่ยค่ะเราสื่อสารว่าเขาคือคุณนางฟ้าบางคนก็อาจจะอยากประสงค์ออกนามบางคนก็ไม่อยากประสงค์ออกนามนะคะก็เลยใช้คำว่าจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่คุณวันใหม่คือผู้ป่วยมะเร็ง
ครั้งแรกหนูบริจาคให้พี่ที่จะรับปริญญาค่ะ ครั้งที่สองบริจาคให้พี่ที่กำลังจะแต่งงานค่ะ แล้วก็ครั้งที่สามบริจาคให้คุณป้าเป็นโรคมะเร็งโพรงจมูกค่ะ
จากที่เราทำนา รายได้ก็ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วมแล้งฝนแล้งอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้ก็ช่วยเสริมได้
เขาร้องไห้ร้องไห้ว่า อาจารย์พูดไม่รู้ว่าพูดยังไงเขาคิดว่าเขาไม่ผ่าน ปีสุดท้าย เขาบอกอ่ะ ไม่ผ่านไม่เป็นไรแม่มีเงินให้เรียนแม่ทำงานตรงนี้
เรามีความสุขเมื่อเราได้เห็นรอยยิ้มของผู้ป่วยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกอิ่มใจ
ความดีทำไปเรื่อยๆความดีมันจะขยายขึ้นค่ะและความดีจะเป็นแรงเหนี่ยวนำให้คนที่เขาอยู่รอบข้างเราเห็นและอยากจะทำความดีด้วยนะคะ
ร่วมปลูกความดีเพื่อให้คนดีได้ก้าวต่อไป